เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ผมเข้าเกมมาเจอเรื่องพิเศษอย่างนี้นะดู วันนี้เราสามารถปลดล็อกกล่องได้นะดู เดี๋ยวเราจะมาสุ่มของเลยนะดู อย่างแรกที่ผมอยากได้ไอ้กล่อง ไอ้กล่องละหนึ่งโทเค็นครับตอนนี้ผมนี่นี่นี่กล่องนี้เลย กล่องสุดท้าย โอเคเดี๋ยวเราจะไปเอาสักสิบกล่องแล้วกันนะดู โอเค ตอนนี้เรามีทั้งหมดกี่กล่องวะเนี่ย โอเค ผมอยากได้ชุดนี้มากที่สุด เอาว่าเดี๋ยวเราจะเปิดครั้งสุดท้าย โอเค นี่ชุดที่ผมอยากได้มากสุด โอเค เราจะเริ่มจากศูนย์กันเลยนะดู เปิดห้าเลย เออ โอ้โห โคตรเกลือแต่ได้เสื้อมาถาวร ก็อยู่ในระดับที่เรียกว่าดีอยู่นะก็มาดู โอ้โห เสื้อถาวร ไอ้บ้าเอ้ย ทีเกลือนี่เกลือเก่งจังเลย ที่ถาวรนี่คือยากยาก อันนี้โอ้ไม่มีหนวดขาวอ่ะ จบแล้วเอาอะไร เดี๋ยวเราจะเอาอะไรได้ที่ได้ถาวรก็ดู โอ้ยนี่หน้ากากถาวร โอเค เราได้หน้ากากถาวรแล้วดู เดี๋ยวเรามาสุ่มชุดอาหมวยกันต่อครับว่าเราจะได้ถาวรหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยที่ชุดอาหมวยถาวรเขาดู เฮ้ย ดวงผมมาว่ะ ดูนะครับว่าเราจะได้ชุดผู้ชายถาวรกัน ก็ก็ดู ก่อนไปดู กดขยันหนึ่งไลค์ดู โอเค พอแล้วไปดูเลยครับ ปุ๊บ ไม่น่าเลย แต่ว่าเราได้ชุดถาวร แล้วก็เป็นชุดที่ค่อนข้างที่มาด้วยนะครับดู นี่ถือว่าดีอยู่นะ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเป็นตัวละครผู้หญิงแล้วกัน โอเค เราจะมาใช้ตัวละครแบบรีวิวหน่อยเลยละกันนะครับ เอ่อ นี่ชุดอาหมวยนะครับดูที่เรากำลังต้องการเป็นชุดอะไรที่แบบเขาเรียกว่าค่อนข้างจะ สวยเลยนะดู เดี๋ยวไปดูหัวอาหมวย เอ้ย หัวผมผมอาหมวย อืม นี่ไง โอ้เท่จัดเลยนะดู เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าถ้าเกิดมีหัวอาหมวยอันนี้ถือว่าเป็นสายเติมได้เลยนะครับ เฮ้ยจะออกเสียงปกติ เอาว่าเดี๋ยวผมจะเลิกทำเสียงเท่ๆแล้วเอ้ยนี่นี่มีกระโปรงซานต้าด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวตัดเข้าไปสู่เกมเลยนะดู โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้าอยู่ในเกมวันนี้เราจะมาเล่นเอ่อ เอ็ม ห้าร้อย แล้วก็ซื้อเห็บไปด้วยนะครับมาดู เพราะผมเอาละคร เอ เจนซี่มา ก็ชุดอาหมวยก็เป็นชุดที่สำหรับผมผมคิดว่ามันก็หล่อเท่เหมือนกันนั้นเนี่ย <laughs> เอาว่าเดี๋ยวผมจะให้ศัตรูไปยิงเพื่อนก่อนเลยนะครับ เพื่อจะให้คนดูศัตรูอ่ะมาเก็บกล่องศพเพื่อนนะดู แล้วก็เดี๋ยวเราจะ รอยิงศัตรูที่แบบกำลังฟาร์มของอยู่นะดู <laughs> เป็นไงเราเปลี่ยนช่วยไลน์พูดปั๊บเพื่อนตายทันที <laughs>
ไอชินไอชินเอาหน่อยดิไอชิน ไอเวกัสออกมาไอกัส ไอเวกัส ไอเวกัส กัส อี
เป้งเอ้ยกดตัวเฮ้ย อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมไปดักอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวให้เพื่อนยิงฝั่งไปเอาให้เพื่อนตามมันทำไมวะ ปิ้งปิ้งกระปุก เทียบปืนโคตรตรงอ่ะอุ้ยเรียบร้อยจังหวะนี้ ตายกันหมดดิ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่สู่ เปิดมาโดนระเบิดเลยเลย อะไรครับเนี่ย ต้นเกมเลยโดนระเบิดได้ไง เอ้ยเบอร์เอ้ยก็ตอนนี้เราให้น้องเข้ามาชุบเดี๋ยวเราจะ ชาร์จด้วย พี เก้าสิบ เลยนะดูโอเค ก็ว่าก็ว่าไปผมก็เคยตั้งชื่อช่องเก่าว่า พี เก้าสิบ เหมือนกันนะเนี่ยเคยตั้ง หนึ่งชั่วโมงแล้วก็เปลี่ยน หลายๆคนอาจจะไม่รู้ตั้งแต่ผมยังไม่ดังเลยตั้งแต่ ตั้งแต่ประมาณเก้าซัมมั้ง พี เก้าสิบ จำได้แม่นเลย โอเคเจอคนครับตัวคนน่าอยู่ในโรงรถนะดูเอ้ยไม่ใช่เรียกว่าอะไรวะไฮโลเมนนี่แหละโอเคขอยิงสักนิดสักหน่อยโอเคอือหือแดงเถือกเลยลงพื้นล้านไปทุกคิวขอชุบน้องผมก่อนตอนจังหวะนี้น่าจะล้มแล้วนะ เฮ้ยมีตัวมามีตัวมา นี่โดนลาดไปอีกแล้วเลยนะสองตัว อะไรกันเนี่ย ยิงสองตัวโดนลาดสองตัว what the fuck เอ่อคลิปไอ้นี่น่าจะแบบยังไม่ลงนะบอกว่าเขียนในช่องนะว่าทุกๆสองวันแต่นี่ทุกๆสองเอ่อสามสี่วันนะสามสี่วันลง <laughs> คือแบบไม่ค่อยว่างจริงๆนั่นดูเพราะมีมัวแต่หาไฮไลท์แล้วก็แบบ ลง OP หนึ่งลบหนึ่ง เอ็กซ์ สองอย่างเดียวเลยก็ดูหาไฮไลท์อะแล้วผมไปหาอะไรเฉพาะหมวดแรงด้วยนะก็ดูส่วนมากอะ แล้วมันเล่นตึงกันทั้งนั้นนะก็ดูให้ผมทำไงโอเคเข้าสู่เรื่องกันเข้าสู่เรื่องเกมกัน โอเคเดี๋ยวเมื่อกี้เพื่อนบวชเราจะไปช่วยเฮ้ยบางไงเนี่ยปิ้งมาเทีย โอเคขอซ้ำศพกันนะก็ดูนี่แตกได้จูบพีเก้าศูนย์ เดี๋ยวเราจะวิ่งอ้อมๆแบบเพื่อไม่ให้มันรู้นะว่าเราอยู่ฝั่งไหนมันอาจจะแบบจดจ่อกับเพื่อนเราอยู่นะครับเดี๋ยวเราขอแบบไปตุ้ยอะไรอย่างนี้หน่อยเลยละกัน โอเคโอเคแล้วชอบเพื่อนเราเข้าไม่ไกลปิ้งโอ้โหเชี่ยยิงวืดได้ไง เฮ้ยไอ้ไอวอล ไม่นะเออ เฮ้ย Desert Eagle เยสแอคด้วยเฮ้ยมันมี Desert Eagle ด้วยเหรอ What the fuck โอเคครับตอนนี้ก็ตัดภาพมา win ที่สี่แล้วนะดูเดี๋ยวเราจะดักรอคนแถวแถวนี้เลยแล้วกันเพราะว่าผมเห็นหลายๆคนชอบมาทางนี้งั้นผมก็ขอดักรอหน่อยเลยละเอ้ยมาแล้วมาแล้ว ดูเหมือนจะมีลูกซองด้วยนี่พ่อหนุ่ม เป้งเป้งกดตัวสมิธสวยแตก เดี๋ยวผมขอไปเก็บลูกเอ้า ไอ้เด็กขี้อ่ะขโมยลูกซองผม อะไรมีมีตั้งสามคิวอะยังไงผมก็ต้องได้บ้างแหละคิวที่สองอ่ะ เฮ้ยไม่เข้าหัวอะไรอ่ะ ยังไงผมต้องได้สองคิวแล้วดูตานี้ยังไงก็ต้องได้ถ้าเกิดเด็กเคียไม่ลานะ นี่ อืมเฮ้ยระเบิดระเบิดระวังเพื่อนระวังนี่เฮ้ยมันตายหนึ่งเดี๋ยวอย่างน้อยยังได้หนึ่งคิวยังดีขอคิว นี่ขี้ยังได้หนึ่งคิวอะไรวะเนี่ย เอ้ยก็มาวินที่สี่เอ้ยวันที่ห้าเลยดูดูเหมือนจะมีคนอยู่ในไอ้วอล ไอ้เพื่อนเราจะปลดปล่อยนายนะเพื่อนอืมออกมาซะ มาดิเพื่อน นี่โอ้โหจ้ารับกระสุนคนเดียวเน้นๆ เฮ้ยใครวันเนี้ยเฮ้ยเราไม่ช่วยมันแล้วปิ้งปิ้งนี่เป็นไงล่ะวิ่งมันจนเนย <laughs> โอเคไปตาต่อไปแล้วดูเป็นตาวัดสุดท้ายแล้วดู โอเคแบบจะโยนระเบิดเป็นแบบอาคาอินุเลยนะดูโอเคสองเม็ดว่าไงโดนไหม นี่โดนเราไปหนึ่งครับ เฮ้ยเฮ้ยไม่นะไม่นะ โอ้โหเรียบร้อยดู คิว ลูกเอ่อระเบิดเขาเราได้คิว ไปเจอคนดูเอ้ยโอ้โหลูกซองอะไรวะเนี่ยเป้งแตกหนึ่งเลยพี่ชาย ไม่นะเมื่อกี้มีตัวลักคิวผมอ่ะอุตส่าห์ได้ระเบิด เอ้ยเจอเจอพี่ดำเจอพี่ดำ พี่ดำทำอะไรเยอะไอ้เหี้ยผลิตผลิตระเบิดผลิตระเบิดนี่เดี๋ยวผมยิงไม่โดน จังหวะนี้ว่าไงครับมีระเบิดโยนเข้าไปถึงแล้วเปล่าโอ้โหเรียบร้อย ชนะเคยไปเดเปีย เรามาดูนะครับดูว่าเราจะได้อันดับเท่าไหร่แต่ผมโดนล้าไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยว่าก็ว่าไป ไม่มีคนจ้องจะล้าคิวผมอย่างเดียวเลย อืม จบแล้วโดนล้าคิวเอ้ยน้องคนนี้ไงที่ล้าคิวผม ไอ้เหี้ยที่คุยไว้ต้นเกมอ่ะไอ้คุยไว้หลังไมค์อ่ะบอกว่าน้องคนนี้เขาเล่นตึงไอ้เหี้ยล้าคิวผมหมดเลย อะไรครับเนี่ย จบเลย เขาเนี่ยบอกว่าตึงวะไอ้ย่าลัดคิวผมหมดเลยไม่เฟี้ยวอย่างนี้ไม่เฟี้ยวไม่เฟี้ยวลัดคิวนี้ไม่เอา โอเคเดี๋ยวผมขอปิดคลิปเลยละกัน ก็เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับก็เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็เลื่อนทลิกกระดิ่งไปทั้งหมดคลิปจะได้แจ้งเตือนทุกคนนะครับดูสำหรับคลิปนี้ไปแล้วดูบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ